Shave it up.
ก็เป็นโซนของการออกแบบคิวบู คำว่ามีบูอ่ะก็ทั่วไป พอเฉพาะฉากบูอ่ะอย่างนั้น ไม่รู้หนังรักหนังวัยรุ่นแต่พอมีตีกันเขาก็เรียกใช้เราก็ไปดูเรื่องคิวบูให้เขา ทำไงไม่ให้โดนกันทำไงให้ safe ที่สุดทำไงดูเป็นต่อยยังไงให้ดูเหมือนโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูให้เขาเหมือนเดิม สมมติถ้าหนังบูก็จะมีหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละคนไปอย่างบูอย่างบางระจันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปสอนดาบออกแบบการต่อสู้ของนักแสดงเราต้องออกแบบให้เขาอะแต่ละคนจะต้องไม่เหมือนกันสร้าง character ให้เขาในการบู๊อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียนตั้งแต่มวยไทยอะ ก็เรียนผสมกันมั่วไปหมด <laughs> เรียนทุกอย่างอะแต่ไม่ถึงขนาดแบบได้สายนู้นสายนี้นะ เรียนแค่พอรู้ว่าจุดสำคัญของมันคืออะไร ที่สำคัญของมันคืออะไรเราเรียนให้รู้อะ ดาบก็ต้องเรียนแต่ดาบนี่มันมาจากไอ้ท่ามวยไทยอยู่แล้วคือเราเรียนมวยอ่ะพอมาฟันดาบมันก็ง่าย มันเป็นท่าของมวยไทยอยู่แล้วแบบฟันศอกอะไรอย่างเงี้ยพวกมีดพวกอะไรมันเข้ากันกับท่ามวยไทยอยู่แล้วไง เวิร์กช็อปถ้าเป็นพวกดาบมันจะอันตรายหน่อยก็ใช้เวลานานหน่อยเวิร์กช็อปซ้อมพอเป็นดาบแล้วก็ทำคิวไว้ทำคิวคร่าวๆถ้างานอย่างบางระจันก็ต้องมานั่งคุยกันทั้งหมดมีคนเขียน storyboard ให้อะไรอย่างเงี้ย คิดอะไรไว้ยังไงแล้วก็มีคนเขียน storyboard ออกมาเฉพาะ shot design ก่อนหน้านี้ก็เล่น stunt อยู่ครับแล้วก็มาเริ่มกำกับคิวบูตอน แต่ก่อนมันไม่มีหรอกไอ้คำว่ากำกับคิวบูนี่ไม่มีเป็นลายให้เขาเฉยๆเพิ่งมา 2499ก็ยังเป็น2499ของพี่อุ๋ยก็ยังเป็น ไปเป็นผู้ช่วยเขาอยู่เริ่มทำคิวบูจริงๆทำนู่น ไอ้มือปืนสองสารวินของท่านมุ้ยไปสอนอยู่นู่นไป สอนพวก กะเหรี่ยงสอน เอาที่นู่นเลยสตัน เอากะเหรี่ยงมาฝึกเอาเลย อยู่นู่น 5-6 เดือนก็เล่นสตันเองด้วยเล่นหมายถึงว่าเล่นสตันไม่เห็นหน้าคือเราสามารถเล่นเป็นกี่คนก็ได้ทำไง ไม่ใช่ว่าเขาเห็นแล้วจำได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีก คือยิงปืนแต่ไม่ใช่ไปทาหน้าดำเลยนะ อันนั้นจงใจเกินไปใช่ป่ะที่เขาทาหน้าดำกันเห็นน่ะหาว่าสตันมาคนเดิมทาหน้าหน่อย ไม่ ต้องหลบหน้าให้เป็นด้วยแต่ไม่หลบจนไม่ให้เห็นหน้าคุณจะหลบยังไง เล่นสตันน่ะไอ้สมมติยิงปืนน่ะ ยิงปืนอย่างนี้เห็นหน้าอย่างนี้ไม่เห็นใช่ไหม บังมีเทคนิคบังเล่นได้เป็นร้อยตัว พอมาทำเป็น2499นี่ก็มาขึ้นมากับกำกับคิวบู๊ ก็ขึ้นมากำกับคิวบู๊ซ้อมนักแสดงดูลายทั้งหมดดูทั้งกล้อง แล้วก็มา เสือจนเป็นเสือ ก็ดูให้ทั้งหมดว่า คนนี้ยิงยังไงคนนี้ล้มยังไงวางลายให้ทั้งหมด ชนอะไรกระแทกอะไรพังอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเซตของไหมวางแผนว่าไอ้นี่ต้องกระเด็นไปกระแทกไอ้นี่พังอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มัน ของพวกนี้มันอยู่ที่เทคนิคของ คนทำงานนะ บางคนก็ไปยึดติดกับท่าของตัวเองจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ท่าทางของตัวเองจนเกินไปแล้วไม่ทำตามโจทย์ ไม่อ่านโจทย์เขาอยากได้อย่างนี้เอาท่าของตัวเองเป็นหลักแต่ผมจะไม่มีท่าของผมเป็นหลัก <laughs> ผมทำตามโจทย์งานยังไงยังไงผมก็เอาตามนั้นอะ ถ้าคนไม่เป็น ก็ต้องเป็นคนไม่เป็นต่อยแบบไม่เป็นก็ได้ ต่อยแบบผมเอาตามนักแสดงเลย เอาคุณต่อยยังไงคุณต่อยยืนต่อยผมนี่ต่อยผมก็ให้ปล่อยเขาอย่างนั้นเลย คือเอาตามนักแสดงเลย คือไม่ต้องไปดัดท่าเขาไม่ต้องไปดัดอะไรเขาทั้งนั้นน่ะ ปล่อยเอาตามธรรมชาติของแต่ละคนแต่ละคนเลย ถ้าแบบธรรมชาติเอาเรียวๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนเขาในจังหวะการต่อย ว่าต่อยเนี่ยต่อยตรงไหนต่อยประมาณไหนต่อยผ่านร่องหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยขวาขวาต่อยขวาต่อยผ่านร่องหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยพลาดหรอกถ้ามันชิดกันเกินไปเอามือผลักไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยสุดมือเราก็ถือว่าไม่โดนแล้วสุดมือเราเนี่ยใช่ป่ะ มีเทคนิคอยู่ต้องสอนอันนี้ต้องสอนเราต้องรู้ว่า กล้อง สมมติกล้องเขาจะวางแบบไหน เราจะทำคิวแบบไหน ก็ช่วยกล้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยๆแล้วก็กล้องก็ย้ายตามไป ไม่ใช่ต้องช่วยกล้องด้วย จังหวะสเต็ปการหมุนก้าวขา การเดินอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากการเดินทั้งหมดหลักการต่อสู้อะเดิน1 2 1 2 3สืบเข้าซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะฝึก หมายถึงว่าทุกอย่างมันก็มีเริ่มต้นนะทุกอย่าง ก็ไม่ได้ว่าหรอกเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องมาศึกษาก็ต้อง เป็นแค่ไหนก็ต้องบอกเขาตามตรงอย่าไปโกหก ค่อยๆศึกษาไปควรจะเริ่มออกกำลังกายแหละเริ่มเรียนมวยเรียนอะไรพวกนี้ เรียนศิลปะป้องกันตัวด้วยไม่ใช่ว่าเรียนแบบเรียนสตันก็คือไปขว้างหมัดใส่กันแบบเหวี่ยงหมัดเคยเห็นใช่ไหมหมัดทะเลอ่ะคำว่าต่อยก็คือต่อยจริงแต่ว่าต่อยเหมือนจริงต่อยแต่คำว่าเฉียดได้สามารถที่จะ ต้องฝึกฝนด้วยตัวเองอ่ะ ทุกอย่าง ไม่มีอะไรข้องใจก็ถามครูฝึกเขา อะไรอย่างเงี้ย